แอะแอะมาแล้วแม่จ๋า Honda HR-V 1.8 EL ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 รายละเอียดตัวรถเป็นยังไง ไปชมในคลิปเต็มได้เลยครับ เอาเรื่อง สวัสดีครับพี่ๆพบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้เพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขา1สาขาใหญ่นะครับ แต่เห็นแปลกตาไปอีกแล้วนะฮะเนื่องจากวันนี้เราอยู่กันที่โรง3นั่นเองนะครับ เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะพี่ๆนะ จะเห็นรถจอดเรียงรายกันอยู่ด้านหลังเยอะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมหยิบยกเอาเจ้า Honda HR-V 1.8 EL คันนี้มาให้พี่ได้รับชมกันนะครับ น่าสนใจมากๆคันนี้นะฮะแล้วก็รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ๆรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเต้เพชรยนต์นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะปรึกษานะครับ หรือว่าเรื่องไฟแนนซ์เรื่องเอกสารอะไรต่างๆนะครับ โทรมาได้เลยแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าขอสายเต้ได้เลยเดี๋ยวผม ช่วยเหลือเองนะฮะเดี๋ยวผมบริการให้นะครับพี่ๆยินดีมากๆเลยนะฮะโทรมาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยด้านหลังผมตรงนี้เป็น Honda HR-V 1.8 EL นะครับปี 2015 พี่ๆเรียกได้ว่าเป็นโฉมแรกของ HR-V เลยก็ว่าได้นะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปฟังก์ชันให้มาเหมือนตัวท็อปเลยนะครับให้มาเหมือนตัวท็อปเลย ด้านหน้ามาดูไฟด้านหน้ากันหน่อยนะครับไฟหน้าเนี่ยมีไฟ daytime มาให้เป็น LED นะครับแล้วก็พร้อมกับโปรเจคเตอร์หลอดคู่แบบนี้นะครับ เป็นตัวรองท็อปจะได้ไฟหน้าแบบนี้มาพี่ๆนะครับ สวยมากนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าภาพรวม มีเส้นโครเมียมตัดแบบนี้ แล้วก็โลโก้ H ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ตามสไตล์ของ Honda เขานะครับ สาย H รู้ดีนะฮะใหญ่ ๆ แบบนี้เอามาดูด้านล่างกันหน่อยตรงนี้ มีช่องรับลมนะครับ ดีไซน์เป็นรังผึ้งเรียกว่าผึ้งใหญ่แล้วกันแบบนี้นะฮะด้านล่างก็รับลมได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะช่องค่อนข้างใหญ่นะฮะสำหรับด้านหน้าก็ภาพรวมประมาณนี้ถือว่าเป็น crossover อีกหนึ่งรุ่นเลยที่ได้รับความนิยมมากนะฮะสำหรับชาวไทยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไม่ใหญ่มากนะครับ ใช้งานง่ายฟังก์ชันเยอะ ผมฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะฮะก็เหมาะนะพี่ๆรายได้ผมขอประมาณสัก 16,000 บาทขึ้นไปออกรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยคนเดียวจบๆนะฮะราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะก็ราคาไม่ได้แรงอะไรเลยหายจากป้ายแดงไปเกินครึ่งแล้วนะพี่ๆฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูล้อยางกันหน่อย คันนี้ ล้อเนี่ยได้มา เป็นเหมือนตัวท็อปเลยนะครับลายล้อเหมือนตัวท็อปเลยเป็นตัว 1.8 EL ลายล้อก็จะได้มาเป็นสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้เบรกคู่หน้าได้มาเป็นดิสเบรกยางรัดมาเป็น Bridgestone นะฮะปีอะไรเอ่ยขอดูนิดนึงนะฮะปี 2023 ใหม่ๆเลยยางนะฮะรถพร้อมใช้นะครับพี่ๆออกไปใช้อย่างเดียวเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับมาดูด้านในหน่อยโช้คสปริงอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับคันนี้มีตรวจ จากบริษัทนอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่า Apple Option นะฮะเป็นของธนชาตินะครับ ตรวจสภาพรถคันนี้ 274 จุดนะฮะแล้วก็มีการ ทิ้งรายละเอียดไว้ของข้อมูลของรถคันนี้หลังจากตรวจแล้วอยู่ที่เว็บไซต์รถโดนใจนะพี่ๆสามารถเข้าไปดูได้เลยพี่ๆ search ไปที่เว็บไซต์รถโดนใจนะครับแล้วก็เลือกที่หัวข้อบริษัทเพชรยนต์นะฮะจะเจอกับรถของเพชรยนต์เนี่ยเป็นล็อตเลยนะฮะที่ผ่านการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆสามารถเข้าไปเลือกชมในนั้นได้นะครับอ่ะถัดมานิดนึงกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวมาให้เป็น LED แบบนี้สวยๆเลยแล้วก็เส้นสายตัวรถเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์ของ HRV เลยนะครับดีไซน์เขาจะ เส้นสายเนี่ย slope ขึ้นไปแบบนี้พี่ๆนะฮะแล้วก็หลังคาเนี่ยตัดลงมาแบบนี้นะครับมารับกันถือว่าดีไซน์ออกมาสวยงามลงตัวนะฮะเป็น crossover ที่น่าใช้มากนะครับพี่ๆตัวกันสาดเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแบบนี้แท้เดิมโรงงานมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็กุญแจเป็น keyless มีปุ่ม Smart Entry มาให้เรียบร้อยนะฮะกระจก แท้เดิมทุกบานผมเช็คให้แล้วนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูโครงสร้างหน่อยพี่ๆนะครับมาดูโครงสร้างด้านในหน่อย ไล่เรียงกันเลยหัวน็อตแก้มนะครับน็อตฝั่งเสา A เป็นยังไงกันบ้างนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 โลนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 โลราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 8,000 เท่านั้นเองนะฮะได้รถ สวยๆแบบนี้ไปใช้งานพี่ๆสบายใจได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับสาย H ผมบอกตลอดนะพลาดไม่ได้แผ่นเพจสีเขียวๆแบบนี้นะครับจะมีบอกเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนี้ชัดเจนเครื่องยนต์เป็น R18Z นะครับบล็อกเดียวบล็อกเดิมกับ Civic เลยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับอ่ะแผ่นเพจเดิมอยู่แบบนี้โครงสร้างภาพรวมแบบนี้หลังคามาดูหน่อยไฮไลท์มาก ชอบมากนะครับ sunroof moonroof มีมาให้เรียบร้อยสำหรับตัว 1.8 EL ตัวแรกถ้าเป็นตัว Minor Change 1.8 EL ไม่มีหลังคาแก้วให้แล้วพี่ๆตัดสินใจดูนะครับจะไปตัว Minor Change ดีไหมถ้าเกิดว่าชอบหลังคาแก้วอยากได้เป็นตัว 1.8 EL นะครับต้องมาตัวโฉมแรกยังไม่ Minor Change ก็จะได้หลังคาแก้วแบบนี้ไปนะฮะด้านบนเสาอากาศเป็น shark fin มาแบบนี้นะฮะสวยมากพี่ๆ นะครับมาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อ โครงสร้างด้านหลังสวยงามไม่แพ้กันนะฮะก่อนจะมารีวิวเนี่ยผมเช็คให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะฮะสวยมากคันนี้ผมยังอยากได้ไปใช้เองเลยนะฮะติดที่ว่าคันเก่ายังผ่อนไม่หมดนะครับก็เลยพัก เอาไว้ก่อนนะฮะแต่อยากได้มากพี่ๆมาดูหัวน็อตกันสวยๆแบบนี้ผมให้ดูครบเลยนะครับสำหรับเชื้อเพลิงนะพี่ๆ E85 E20 9195 เติมได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเติม E85 เนี่ยผมแนะนำเติม E20 ดีกว่านะครับเพราะว่า E85 เนี่ยค่อนข้างจะระเหยไวนะครับพี่ๆเติมแล้วจอดทิ้งไว้เนี่ย น้ำมันหายไปไม่รู้หายไปไหนผมก็งงเหมือนกันนะฮะอันนี้ส่วนตัวนะจากที่ผมใช้งานเองมาดูด้านท้ายหน่อยสำหรับตัว 1.8 EL ไฟท้ายถือว่าเป็นเสน่ห์มากๆนะครับไฟท้ายแบบนี้สวยที่สุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัว 1.8 EL ไฟท้ายจะเป็น LED เป็นเม็ดๆนะครับแต่ว่าอันนี้จะได้เป็นแบบ Light Guiding กลางคืนเนี่ยสวยมากจะเป็นนวลๆเนียนๆเลยนะครับสวยงามมากหรือว่าส่วนตัวผมชอบเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แบบที่เป็น HRV อยู่ครบแท้เดิมโรงงานโลโก้ Honda ชัดเจนแท้เดิมไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้ใส่เฮดแดงอะไรมานะ แบบที่เป็น iVTEC ก็อยู่ครบแบบนี้นะครับบั้นท้ายภาพรวมสวยมากให้พี่ดูภาพรวมด้านท้ายนะฮะรถมีเสน่ห์นะครับมันมีเสน่ห์ด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับด้านบนสปอยเลอร์มีมาให้ไฟเบรกดวงที่3มีมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ built-in มากล้องถอยก็มีมาไม่ใช่กล้องถอยสิ กล้องบันทึกหลังหน้าหลังผมมีมาให้ครบนะครับอ่ะเดี๋ยว มาดูตรงนี้หน่อยมีกล้องถอยมาให้แบบนี้ นะครับเดี๋ยวพาพี่ๆไปดูภายในด้วยว่ากล้องถอยชัดไหมใช้งานได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวพาไปดูรอสักครู่หนึ่งนะฮะขอย้ำอีกทีแล้วกันคันนี้ 459,000 ผ่อน 8,000 พี่ๆได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะฮะมาดูโครงสร้างด้านหลังหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาดูหัวน็อตด้านหลังกันหน่อย ให้ดูกันแบบครบๆไปเลยนะครับหน้าหลังซ้ายขวาว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับหัวน็อต นะพี่ๆนะอ่ะได้เรียงกันไปเลยเผื่อท่านใดนะอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองก็สามารถดูคลิปที่ผมรีวิวนะครับประกอบการตัดสินใจไปด้วยได้เลยเพราะว่าผมก็พาดูละเอียดแบบพี่ๆมาดูเองแหละนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับล่นระยะการตัดสินใจได้พี่ๆถ้าถูกใจโทรมาจองนะฮะเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการให้บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศมีให้ส่งรถสไลด์ทั่วประเทศมีให้นะครับผมบริการให้ทุกอย่างพี่ๆโทรมาได้เลยบอกว่าขอสายเซลเต้หน่อยอยากซื้อ Honda นะครับโทรมาได้เลยเดี๋ยวผมบริการให้โครงสร้างด้านหลังภาพรวมประมาณนี้นะฮะขาดตกบกพร่องส่วนไหนไปโทรมาได้เหมือนกันเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้พี่ๆอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจัดให้อ่ะพูดถึงการเก็บสัมภาระด้านหลังกันหน่อย ก็สำหรับ crossover เป็นรถอเนกประสงค์อยู่แล้วแหละนะครับตามชื่อของมันเลยตรงนี้ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะพี่ๆมีถาดมาให้ถาดแท้เดิมแบบนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับไฟส่อง ห้องสัมภาระมีมาให้1ดวงถ้วน <laughs> 1ดวงถ้วนแบบนี้นะพี่ๆนะไปติดเป็น LED ก็สว่างมากนะครับตรงนี้ผมแนะนำ แล้วก็พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้ใครมองว่าน้อยไปพี่ๆสามารถเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังได้ด้วยการพับเบาะลงไป แบบนี้นะครับพี่ๆพับเบาะลงไป2ตัวได้สเปซการใช้งานเพิ่มขึ้นมาอีก เป็นตับเลยอะใส่จักรยานใส่โต๊ะใส่อะไรที่อยากใส่ได้หมดเลยนะพี่ๆนะถ้าเกิดว่ามีเป็นครอบครัวใหญ่ก็ พับเบาะขึ้นมานะครับนั่งกัน5คนได้เหมือนกันนะครับก็ลองปรับดูนะครับฟังก์ชันการใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ฟังก์ชันเนี่ยปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกเขาน่าสนใจสวยมากนะฮะแล้วก็ผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้นเองพี่ๆฝากเอาไว้ด้วยโทรหาผมเต้นะเดี๋ยวผมบริการให้สำหรับคันนี้นะครับหรือ Honda คันอื่นๆผมบริการให้ทุกคันอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างสำหรับล้อหลังยังไม่ได้ดูโครงสร้างกันเลย ล้อสวยนะครับเบรกดิสเบรกยาง Bridgestone รัดมาปี 23 4 เส้นสวยๆแบบนี้พี่ๆรถเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องคิดมากมาดูด้านในกันหน่อย โช้คไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะพี่ๆผ่อนแค่ 8,000 เริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับยินดีให้คำปรึกษาอ่ะมาดูโครงสร้างอ่ะ ไม่ใช่โครงสร้างสิ ลืมเลย ดูภายในหน่อยนะฮะเบาะได้มาเป็นเบาะหนังพี่ๆนะครับ เบาะหนังแบบนี้ สีดำสวยๆ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ ด้านล่างนี่มีพรมกระดุมมาด้วย กระดุมใหญ่ด้วยนะครับ ตรงนี้แถมมาให้เลยแบบนี้นะฮะอ่ะผมนั่งเนี่ย สูง 168 space room เหลือเยอะเหมือนเดิมเหมือน CRV เลยนะครับสำหรับ space room แต่ headroom เนี่ยจะเตี้ยกว่า CRV ค่อนข้างเยอะนะฮะพี่ๆดู2กำปั้นไม่ได้นะ ผมสูง 168 ก็สำหรับใครที่มีผู้โดยสารสูงเกิน 170 ขึ้นไปก็ต้องพิจารณาเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหลังเขาจะเป็นสไตล์แบบคูเป้นะพี่ๆนะ ตัวหลังคาก็จะ slope ลงมาหาหัวนิดนึงประมาณนี้ก็ลองตัดสินใจดู ผมสูง 168 กำปั้นเดียวเกือบเต็มพี่ๆนะครับอ่ะสำหรับเบาะนั่งสบายเป็นเบาะหนังแบบนี้สามารถเอาที่พักแขนลงมาได้ เหมือนเขียงเลยที่พักแขน <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ที่พักแขนก็ยังดีที่ให้มาแล้วกันอ่ะวางแขนได้แต่ใส่แก้วน้ำไม่ได้นะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้นิดนึงครับ รองรับการติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX เรียบร้อยแล้วสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะฮะสามารถติดตั้งคาร์ซีทหันหน้าหันหลังได้หมดเลยตรงนี้รองรับเสียบเข้าไปในรูนี้ได้เลยนะครับ ก็เสียบได้2ตำแหน่งเลยพี่ๆนะฮะมีลูก2คนก็เสียบได้แบบนี้สบายมาก เอ๊ะมีไฟมาให้ด้วยนะตรงนี้นะครับเป็น LED ด้วยพี่ๆไฟหลังคามีมาให้เป็น LED แบบนี้สวยงามมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่า นั่นก็คือซันรูฟเดี๋ยวไปดูกันฝั่งคนขับเลยครับพี่ๆฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ 459,000 ผ่อน 8,000 ตลอดอายุสัญญาพี่ๆได้รถฟังก์ชันขนาดนี้ไปใช้งาน อยากใช้เองจริงคันนี้นะพี่ๆนะอ่ะมา อึ๊บ ขึ้นมาบนตัวรถเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องเลยนะครับกุญแจนะพี่ๆได้มาเป็นแบบ keyless แบบนี้ไม่ขี้เหร่นะกุญแจไม่ขี้เหร่นะครับได้มาแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเบาแอร์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเสียงจะรบกวนพี่ๆนะมาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ไมล์ผมแจ้งไปแล้ว 156,000 โลนะครับบนจอ MID ตัวนี้ดูได้เลยนะฮะ156,000 โลไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนพวงมาลัยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวดูกันก่อนนะ Traction Control มีมาให้นะครับระบบการลื่นการไถล Econ Mode นะครับสำหรับเดินทางไกลมีประโยชน์มากตรงนี้เปิดไปช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะเลยนะฮะไฟหน้าได้เป็นแบบออโต้เรียบร้อยไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะฮะปรับหน่วงอะไรต่างๆได้โอ้โหอึกกระทึกคึกโครมไปหมดนะฮะให้มาจัดเต็มมากๆ Paddle Shift มีมาให้พี่ๆนะครับทดเกียร์เล่นเกียร์ได้มันๆพ่อบ้านแอบซิ่งอ่ะแบบนี้ดีกว่าพ่อบ้านแอบซิ่ง Cruise Control มีมาให้เดินทางไกลก็เหมาะแบบนี้นะครับไม่เมื่อยขานะฮะตัวนี้ ควบคุมหน้าจอ touch screen ตัวนี้นะฮะฝั่งนี้นะไว้ควบคุมหน้าจอ touch screen เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรต่างๆได้หมดเลยนะฮะฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้รองรับการสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะพี่ๆนะตรงนี้สั่งงานด้วยเสียงได้แล้วก็ฝั่งขวาตัวนี้นะครับเอาไว้ควบคุมจอ MID ตัวนี้ ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับพี่ๆสามารถดูอัตราค่าเฉลี่ยนะครับ ต่างๆผ่านหน้าจอ MID ตัวนี้ได้เลยนะฮะควบคุมผ่านตรงนี้นะพี่ๆนี่กดได้เลยนะครับเซตค่าอะไรต่างๆตั้งได้หมดนะฮะดีไซน์เรือนไมล์ก็สวยแล้วก็ภายในเนี่ยสวยมากเดี๋ยวผมถอยเบาะนิดนึงพี่ๆจะได้เห็นความสวยงามของเขานะฮะน่าใช้มากนะฮะ จอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานพี่ๆนะครับยังใช้งานได้ปกตินะฮะผม test ให้หมดแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูกล้องถอยกันหน่อยผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่ากล้องชัดมากใช้งานได้จริงนะพี่ๆแล้วก็เวลาเราหักพวงมาลัยเนี่ยมีการบอก guideline ให้ด้วยนะครับแบบนี้นะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะพี่ๆนะให้มาแบบนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แอร์ได้เป็นแบบ auto เรียบร้อยนะครับแอร์ auto single channel นะครับยังไม่ใช่ dual channel แต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าดีไซน์มาสวยมากนะครับตัวแท่นเกียร์สีดำเป็น no black แบบนี้ นะฮะเงาเงาสวยๆเลยเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้ ตัวหัวเกียร์หุ้มหนังมาถุงเกียร์เป็นหนังแบบนี้นะฮะดีไซน์ตัวนี้สวยมากเลยผมชอบมากนะครับแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยมีมาให้นะครับที่พักแขนมีมาให้เก็บของได้ นิดนึงนะครับ เก็บได้นิดนึงแต่ก็ยังดีที่มีให้มานะพี่ๆนะอ่ะแล้วก็เบาะ สวยๆทรงแบบ bucket seat แบบนี้ ปีกแน่นๆไม่มีล้มเลยพี่ๆนะฮะเวลานั่งเนี่ยโอบกระชับตัวดีนะพี่ๆนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะ ลืมอะไรอีก กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาครบมากนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมาดูด้านบนหน่อย มีไฟส่องแผนที่ที่เป็น LED มาให้แบบนี้นะครับแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว นั่นก็คือ moonroof พี่ๆตรงนี้ผมเปิดไว้อยู่เดี๋ยวผมปิดก่อนอ่ะให้พี่ดูก่อน ผมชอบมากเลยพี่ๆนะฮะมีลูกเล็กเด็กแดงน่าจะตื่นเต้นตื่นอกตื่นตาตื่นใจกันเหลือเกินนะฮะอันนี้แบบปิดไว้นะพี่ๆก็ช่วยในเรื่องของความร้อนได้นะฮะแต่ว่าถ้าอยากดูพระจงพระจันทร์นะฮะ moonroof พี่เปิดได้เลยแบบนี้นะครับแต่ยังไม่สะใจนะไปเที่ยวทะเลพี่ๆ ไปเที่ยวทะเลนะพี่ๆเปิดได้เลยซันรูฟแบบนี้นะครับ รับลมรับอากาศได้เลยแต่ช่วงนี้ยังไม่ต้องไปรับมันหรอกเนาะ40 องศานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับพี่ๆฟังก์ชันให้มาโคตรครบเลยผ่อนแค่ 8,000 เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า ผ่อน 8,000 พี่ๆได้ฟังก์ชันแบบนี้พี่ๆสนใจไหมนะครับพี่ๆโทรมาหาผมบอกว่า อยากได้ HRV อ่ะอยากซื้อกับเต้อ่ะนะครับได้เลยอยากได้ของแถมอะไรคุยกันนะครับพี่คุยกันง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่ง มาเลยครับผมห้องเครื่องหน้าตาของ R18Z นะครับ คุ้นชินกันอยู่แล้วนะพี่ๆนะแบบนี้นะครับ header เดิมนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เดิมทุกอย่างเดิมพี่ๆลองฟังเสียงสายพานได้เลยนะครับเงียบมากผมให้ฟังใกล้ๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหานะตัวสายพานนะครับแล้วก็ลูกรอก เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ ABS มีมาให้ ฝากระโปรงหน้าหัวน็อตสวยๆแบบนี้พี่เดี๋ยวให้ไล่เรียงกันดูเลยนะครับฝาหน้าสวยมาก รถเดิมนะครับไม่มีแกะฝาหน้าไม่มีทำสีนะครับฝาหน้าไม่เคยโดนมา รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะครับตรงนี้รับประกันระบุอยู่ในสัญญาชัดเจนนะฮะหากพี่ๆไปตรวจพบตรวจเจอนะครับสามารถนำรถมาคืนได้เลยนะครับ ไล่เรียงมานะครับกิ๊บหน้าไม่มีแตกไม่มีหักคานหน้าสวยๆไม่มีงัดไม่มีดึงแบบนี้พี่ๆนะครับสวยมากชิ้นส่วนต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ใหม่มากนะครับยังไงท่านใดสนใจนะโทรมาหาผมเต้ได้เลยผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับพี่ๆขอสรุป สุดหล่อคันนี้หน่อยอยากได้มากเลยอยากได้ไปใช้เองนะครับสำหรับคันนี้ Honda HR-V นะพี่ๆปี 2015 นะครับเป็นโฉมแรกเป็นตัว 1.8 EL นะครับหน้าตาหล่อๆแบบนี้นะครับราคา 459,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 เดี๋ยวผมบอกเลยผ่อน 8,600 ตลอดสัญญา 84 งวดนะครับพี่ๆเอาไปใช้งานสวยๆแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยโทรมาที่เบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้วขอสายเต้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ